สุขภาพดีเริ่มต้นที่การขับถ่าย ถ้าหากว่าวันไหนถ่ายไม่ออกถ่ายแข็งถ่ายไม่สุด โอ้โห อึดอัดมากๆค่ะ และยิ่งถ้าใครไม่ได้ถ่ายหลายๆวันนะคะ ส่งผลเสียต่อสุขภาพมากเลย เพราะว่าของเสียเนี่ยมันจะย้อนกลับไปสู่กระแสเลือด แล้วทำให้เราเนี่ยมีกลิ่นตัว กลิ่นปาก เป็นริดสีดวงทวารได้นะคะ แล้วใครที่เป็นริดสีดวงทวารอยู่แล้วเนี่ยก็ส่งผลทำให้ริดสีดวงทวารเนี่ยกำเริบขึ้นมาอีกเวลาถ่ายแข็งนะ แล้วยิ่งร้ายไปกว่านั้นอีกนะคะ มันอาจจะทำให้เราเป็นโรคมะเร็งลำไส้ได้ค่ะ ดังนั้นการขับถ่ายจึงสำคัญมากๆเลย และถ้าหากว่าวันนี้นะคะ ใครที่แบบโหทำทุกวิถีทางแล้ว ขับถ่ายก็ยังไม่คล่องนะคะ โอมีตัวช่วยมาแนะนำค่ะ ตัวช่วยที่จะแนะนำนะคะก็คือ Clense Detox ห้า ระบบนะคะ ช่วยทำความสะอาดระบบตับไตลำไส้เลือดและเซลล์ มันไม่ใช่ยาถ่ายนะคะ มันจะเป็นตัวโปรไบโอติกและพรีไบโอติกที่เป็นจุลินทรีย์และแบคทีเรียชนิดดีนะคะ การกินก็ง่ายมากๆเลยนะคะ ในนี้มันจะเป็นซองนะคะ มันจะเป็นซองอยู่ เราก็เอาหนึ่งซองเนี่ยค่ะมาผสมกับน้ำเปล่า เทน้ำเปล่าหนึ่งแก้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็เทเคลนเซ่ลงไป สีสวยมากค่ะ คนให้เข้ากัน สีสวยแล้วก็รสชาติดีมากๆนะคะ
คนเบาๆ
ดื่มหนึ่งแก้วก่อนเข้านอน ตื่นมานะคะท่านผู้ชมเข้าห้องน้ำคือ ถ่ายนุ่มถ่ายแบบไหลลื่นอ่ะ แล้วแบบรวดเดียวจบทีเดียวจบนะคะ ไม่ได้แบบว่าเออต้องมาถ่ายหลายๆครั้งแบบยาถ่ายมันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ มันเป็น Detox ห้าระบบที่ดีมากๆเลยนะคะเคลนเซ่คือถ้าไม่ได้ดื่มเองกินเองนะคะ แล้วก็เห็นผลด้วยตัวเองนี่คือจะไม่กล้าบอกเลยนะ เพราะว่าตัวนี้ตัวเองกินเองนะคะ ถ้าหากว่าวันนี้นะใครมีปัญหาเรื่องการขับถ่ายนะคะ ให้เคลนเซ่เป็นตัวช่วยของคุณค่ะ